สวัสดีค่ะ ก็สวัสดีทุกๆคนด้วยนะคะ ตอนนี้เราไม่มี Minecraft เอาชีวิตรอดด้วยสิ่งปลูกสร้างมาใช้งานกันได้นะ ส่วนจะมีของอะไรที่เปลี่ยนจากสิ่งปลูกสร้างเป็นของที่ใช้งานได้กันเนี่ย เดี๋ยวเรามาลองเล่นกันดูดีกว่าเนาะ อ้าวพี่เคนเป็นไรอ่ะ
อุ้ยก็หนาวหนาวหนาวสิตื่นขึ้นมาเนี่ยไม่อยากจะตื่นออกจากผ้าห่มเลย
ใช่เมื่อวานก็หนาวนะแถวแถวปทุมรังสิตเนี่ยหนาวมากเลยแหละ
วันนี้ก็หนาว แต่บ่ายๆก็ร้อนแล้วนะ
<laughs> เฮ้ยเพราะมันหนาวทั้งวันนะ เมื่อวานก็ลมเย็นทั้งวันเลยอะไม่รู้ว่าที่ต่างจังหวัดเนี่ยเขาหนาวกันหรือยังนะ แต่ว่าบ้านที่รังสิตปทุมของพี่อะมันเริ่มหนาวแล้วนะ เริ่มหนาวตั้งแต่เมื่อวานก่อนแล้วแหละไอ้นอกจากจะแบบอากาศหนาวแล้วนะลมยังแรงต่างหากอะโอเค ตอนนี้เราก็ต้องทำสิ่งพื้นฐานที่ทุกคนจะต้องทำก็คือการ craft ของพื้นฐานในการเอาชีวิตรอดเบื้องต้นนะ อย่างเช่นครับพวกอุปกรณ์ไม้กันก่อนเนาะแล้วก็ไปตอกหินนะคะ เพื่อที่จะอัปเกรดอุปกรณ์เนี่ยให้มันกลายเป็นหินเนาะ
อันนี้ขาดไม่ได้เลย
เพราะว่าก่อนที่เราเนี่ยจะเปลี่ยนสิ่งปลูกสร้างบางอย่างนะคะ ให้กลายเป็นสิ่งที่เราใช้งานได้เนี่ย เราก็จะต้องมีของบางอย่างที่เขาให้เรา craft กันก่อนเนาะเราก็จะต้องมีของบางอย่างที่เราจะต้อง craft กันก่อนนะคะ ซึ่งของที่เราจะต้อง craft เนี่ยก็จะใช้เป็นพวก gravel กับ stick ก่อนนะคะ เป็นตัว starter เริ่มต้นของเราเลยนะ ที่เราจะต้อง craft ของได้นะคะ เอาล่ะ เรามาเริ่ม craft เลยดีกว่า อันนี้เราก็ craft stick กันออกมาก่อนนะ แล้วก็ทำ pickaxe หินนะคะ โอเค แล้วก็เดี๋ยวนะ ต้องทำขวานหินด้วย แล้วก็ต้องทำพวกดาบหินกันเนาะ แล้วก็นี่เลยเดี๋ยวทำเตาเผาด้วย เพราะว่าเราขาดของกินไม่ได้ใช่ไหมโอเค
ขอด้วยครับด้วย
ไปกันต่อดีกว่าพี่เคน
อันนี้ไม้แปะ
ไปไปมามาเนี่ยเออรู้สึกว่าเดี๋ยวเรานะคะ จะต้องไปหา gravel กันต่อด้วยแหละ โอเคพี่เคนพร้อมยัง อาวุธพร้อมนะ
ทำมันนานแล้วว่าแต่ว่าเอา gravel ไปทำอะไรอ่ะ
เอา gravel ไปร่อนไง เราต้องการ flint ไง เพราะว่า flint เนี่ยเอาไป craft ปืนได้นะ ซึ่งปืนเนี่ยที่เรา craft ได้เนี่ยต้องไปใช้งานกับพวก structure นะ หรือว่าพวกสิ่งปลูกสร้างใน Minecraft นี่แหละ
เฮ้ยแถวนี้ location ดี
แบบว่าแถวนี้น่าจะมี gravel เยอะนะ โอเคเดี๋ยวหาขนแกะก่อน เพราะว่าเดี๋ยวต้องมีเตียงไว้สำหรับนอนด้วยนะ
นี่ไงพี่เคนเจอแล้วมุมนี้ดีกว่า
โอเค เดี๋ยวเราทำเตียงกันก่อนดีกว่านะ เพราะว่าเดี๋ยวถ้าไม่มีเตียงอะเดือดร้อนแน่นอนเลย โอเคพี่เคนได้เตียงมาละเดี๋ยวแป๊บนึงนะเราต้อง
ครับด้วยครับด้วย
craft shovel ก่อนเขาลืม shovel ไปเลยอ่ะ โอ้แล้วพี่เคนก็ไม่เตือนเขา เขาเพิ่งนึกได้เนี่ย ไม่งั้นมันจะขุดพวก flint ไม่ได้นะ
นี่นี่อ้ำอย่าลืม shovel นะ
โอ้ยจะมาเตือนอะไรตอนนี้เขามีตั้งนานแล้ว
อ้าวเหรอ
เดี๋ยวเราขุดหา flint กันก่อนพี่เคน ขุดได้เท่าไหร่มารวมกันนะ
<laughs> ได้เลยกดแป๊บกดแป๊บ
ซึ่ง challenge ในวันนี้นะคะ เราจะ challenge ในการที่จะเปลี่ยนสิ่งปลูกสร้างเนี่ย ให้กลายเป็นอาวุธหรือว่าของที่ใช้งานได้นะคะ ไปสู้กับมังกรกันเนาะ เอาล่ะ เรามาล่อน flint กันต่อดีกว่า เพิบเพิบเชิบเพิบเฮ้ย ได้มาแล้วห้าชิ้น โอเค ร่อนต่อร่อนต่อ แล้วสำหรับ Minecraft เอาชีวิตรอดที่เราเล่นในวันนี้มันก็จะเป็น Data Pack นะคะ ซึ่ง Data Pack ตัวนี้มันก็แปลกดีนะ เราเลยอยากมาลองเล่นดูเนาะ โอเค ขุดไปเรื่อยๆก่อน ได้ละ ได้ flint มาแล้วพี่เคน โอเค เอามาผสมกับของพี่เคนนิดหน่อยนะ
เป็นไงบ้างพอเปล่า
อ๋อดิ ใช้ไม่เยอะสักเท่าไหร่หรอก เพราะว่าใช้ทำ craft ปืนเนี่ยนะ แล้วก็มา craft ของชิ้นแรกกันดีกว่าค่ะ เราก็จะมา craft Minecraft Data Pack ที่เป็นสิ่งของสิ่งแรกก่อนนะคะ ก่อนอื่นก็ใส่ stick เข้าไปนะ แล้วก็ตามด้วยบล็อกหินค่ะ แบบนี้นะ เราก็จะได้ลิเวอร์มาค่ะ เอาเก็บไว้ก่อน แล้วก็หลังจากนั้นค่ะ เราก็จะใส่ stick ไม้ลงไปแบบนี้นะคะ แล้วก็ตามด้วยลิเวอร์ค่ะ ตรงกลางเนาะ แล้วก็ตามด้วย flint แบบนี้ค่ะอืมแล้วก็จะได้ item มาใหม่นะคะ ซึ่ง item อันนี้ถ้าเก็บไว้กับตัวแล้วเนี่ยมันก็จะเหมือนปืนนะคะ แต่ว่าปืนนี้ถ้ามันยิงออกมาแล้วก็มันจะเปลี่ยนสิ่งปลูกสร้างค่ะ ให้มันกลายเป็น item ที่เราสามารถใช้งานได้เอาชีวิตรอดได้นะ แต่ว่าก่อนอื่นเราต้องนอนก่อน
หลับแปลบ
เฮ้ยพี่เคน
ว้า
หลับได้เหรอ
ว
เอ้ยหนาวอ่ะ
กำลังง่วงเลยน่านอนน่ะ
เอาเสื้อกันหนาวมาใส่ก่อนไหม <laughs> รู้สึกว่าหนาวมากๆเลยทำไปมือก็เย็นไปเนี่ย
โอ้โหนี่มันอะไรกันละเนี่ย
อันนี้เหรอปืน
นี่อ้าวจะหัดเป็นคาวบอยหรือไง
ปืนไม้ ไม่ใช่มันเป็นปืน item พิเศษนะ
คาวบอยเขายังถือแค่สองกระบอก นี่โยนมาตั้งแปดกระบอกเลยละเนี่ย
<laughs> เอามายิงพี่เคนไง
อาจี
รวมหมดหม้อเลยปะ
โอติเย
ระวังตีเย่นะ <laughs> เอาล่ะ เดี๋ยวเราไปใช้ปืนของเรากันดีกว่าเนาะ อันดับแรกค่ะ เราจะต้องมาที่หมู่บ้านกันก่อนค่ะ ที่หมู่บ้านเนี่ย เราจะใช้ปืนได้กับหมู่บ้านเท่านั้นนะ
จริงดิ
ถ้าเราเอาปืนเนี่ยยิงอัดหมู่บ้านแล้วก็ เราจะได้ item ใหม่มาค่ะเอาเดี๋ยวนะ เราต้องโดของกินกัน อันดับแรกเลย เพราะว่าเดี๋ยวเราจะเริ่มหิวแล้วล่ะ
อุ้ยฝั่งนู้นมีหวีดด้วยโอ้โหยังเยอะ
พี่เคนโดวีดเลย เดี๋ยวเขาโดวีดทางนี้เอง อันนี้เราก็เอาของกินไปเผื่อๆกันแล้วกันนะคะ เพราะว่าของกินเนี่ยเออมันสำคัญมากเลยนะ เพราะว่าตอนนี้เราต้องเดินทางไกลไปอีกหลายที่นะคะ
บอกเลยว่าดอให้เฮี้ยนเลย
เอามาให้เหลือเลยพี่เคน เอาแล้วนะ เดี๋ยวเขาจะทดสอบของแล้วเนาะ เดี๋ยวเราทำขนมปังแป๊บนึงนะ เรียบร้อยได้ขนมปังมาแล้วแหละ น่าจะพอกินนะ แล้วก็ลำดับต่อไปพี่เคนพร้อมยัง ลองของกัน
<laughs> พร้อมมานานแล้ว
เราใช้ปืนเนี่ยยิงอัดหมู่บ้านเลย <laughs> หรือว่ายิงอัดพี่เคนดีอะ <laughs> ยิงอัดหมู่บ้านกันไอ้คุณชาวบ้าน
เอาเฮ้ยไม่ดีละ
นี่คือการปล้นยกมือขึ้น
เอาเฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยว
<laughs> บึ้ม
โอ้โห
นี่ไง เราได้คาถา emerald มา คาถา emerald อะทำอะไรได้หรือเปล่า
ทำอะไรได้เหรอ
แค่ไปยิงใกล้ๆคุณชาวบ้าน คุณชาวบ้านเขาก็จะโยนของมาให้เรานับไม่ถ้วนเลยแหละ
เอาเฮ้ยนี่มันปล้นกันเห็นเห็นเลย
แต่ว่าเขาจะ random ของมาให้เรานะ เราลองไปดูดิปะนี่ไง มันมี cooldown ด้วย
อันไงเอามาละ
ลองดิ เฮ้ย ของกระเด็นออกมาแล้ว
โอ้โหดูสิ้เต็มเลย
โอ ย อย่างนี้ค่ะเขาเรียกว่าปล้นนะเนี่ย โจรปล้น
เฮ้ยท้องก็มาเนี่ย
<laughs> เสร็จโจร <laughs> โอ้เพียบเลยอ่ะ ดูดิ เออมันจะมีทั้งของเกลือแล้วก็ของดีด้วยนะ แต่หลักๆเนี่ยเราจะทิ้งของเกลือแล้วก็จะใช้แต่ของดีเนาะ อย่างเช่นพวกชุดเกราะนะคะ เฮ้ยมันจะมีเพชรให้เราเป้าเนี่ย แต่ว่าที่แน่ๆเนี่ยมันมีแอปเปิลให้เราด้วยนะ
นั่นไงปล้นเป็นหมู่คณะ
นี่ไงเจอละได้แอปเปิล enchant ด้วยเหรอ
เฮ้ยอย่างนี้เราต้องขังอ้อมเดี๋ยวชาวบ้านหนี
เฮ้ยดีอ่ะเขาให้แอปเปิลทอง enchant เรามาด้วยอ่ะ แล้วเราตายแล้วเราไปตีมังกรได้สบายอะพี่เคน
ปิดประตูล็อกเลย
เอาเยอะๆเยอะๆแค่เรายืนเฉยๆเนี่ยก็เป็นการฟาร์มของแล้วนะ ดูดิพี่เคนมีดวงตา Ender Pearl เขา drop มาให้เราด้วยแหละ
สุดยอ ก
โอ้ชุดเกราะเขาจะครบชุดละ แต่ว่าเขาอยากได้ diamond มากกว่านะอ๋อตอนนี้ยังไม่ได้ diamond เนาะ ไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่านะคะ เฮ้ย ว่าแล้วเชียว ต้องได้ diamond แต่ว่าไม่แน่ใจว่ามันจะมี netherite หรือเปล่านะ แต่ว่าไม่น่าจะมีอ่ะ เพราะว่ามันอยู่บนโลกปกติอะเนาะ
Two hours later.
โอ้โหดูดิท่วมท้นเลย <laughs> ตายแล้วเก็บไม่หวัดไม่ไหวละอ้าม
แต่ว่าที่แน่ๆเนี่ยมี diamond แน่นอน แล้วก็มีเหล็กอย่างเยอะเลยแหละ โอ้ไม่ไหวจะเคลียร์
ดูดิออกมาถึงข้างนอกเลย
ตอนนี้เราก็ได้เพชรมาเยอะแล้ว เดี๋ยวเราจะมา craft ชุดเกราะกันเลยดีกว่าเนาะอืมเดี๋ยวนะ เราต้องการชุดเกราะเพชรกับดาบเพชรนะนะ เดี๋ยวเขาทำดาบเพชรให้พี่เคนดีกว่า ตอนนี้พี่เคนก็ใส่ชุดเกราะเหล็กไปก่อนละกัน
ขาด้วยขาด้วย
เดี๋ยวกันมันไม่พอ มันมีแค่นี้ โอ้โห ของอย่างเยอะเลย โดยเฉพาะแอปเปิลทอง enchant เนี่ยอย่างคุ้มเลยแหละ โอเค เปลี่ยนชุดใหม่ดีกว่าเนาะ เราใส่เป็นชุดเกราะเพชรดีกว่านะจะได้ดูคุ้มครองเราดีกว่า โอเค เดี๋ยวครับก่อน เอ้ย พี่เคน พี่เคนได้เพชรมาบ้างเปล่า
นายมาดิไอ้อีกป่ะ
ไม่เอาไม่เอาของเขามีเกินพอละ เดี๋ยวเขาทำดาบเพชรให้พี่เคนดีกว่า พี่เคนก็เก็บเพชรไว้ก่อนดี ถ้ามัน craft ชุดเกราะพอ craft เลย
เออไม่ได้พอมั้ง
ไม่น่าพอใช่เปล่า
<laughs> ต้องไปปล้นเพิ่ม
เฮ้ย ไม่ต้องแล้วไม่ต้องแล้ว เดี๋ยวเราจะไปที่อื่นกันต่อแล้ว มาเอาดาบเพชรที่เขาละกัน
มาแล้วมาแล้ว
อ๋อเขาบอกว่ามีคาถา emerald เนี่ยยังไม่จบนะ มันยังทำอย่างอื่นได้อีกนะ แต่ว่าต้องทำกับพวกม็อบเนาะ
โอ้โหแค่อันเดียวก็แทบ end game แล้วเนี่ย
อ่ะ ได้ pickaxe เพชรมาละแป๊บนึงนะ ของเต็มตัวอีกละ โอเค นี่นี่พี่เคน เดี๋ยวเขาจะทำอะไรให้ดูคาถา emerald เนี่ย
ฮะอะไรอ่ะ
มันเสก emerald ได้ด้วยนะ
จริงนี
อ่ืม ไม่ได้เสกแค่บล็อกเดียวนะ
แค่เมื่อกี้ก็โกงแล้วนะ
ก็ในวิกิเขาบอกไว้แบบนั้นน่ะ
ไหนลองดูดิเอ้าฝันกลางวันมั้ยเนี่ย
นี่ไงหาม็อบก่อน
บอกแล้วอย่าแอบหลับตอนเวลางานน่ะ
นี่เอาม็อบตัวนี้ก็ได้ นี่นี่หมูหมูหนังหมู
ไหนไหนไหน
ฟิว
ตัวไม่เห็นมีเลยขี้โม้อ่ะ
เอาคาถายิงไปที่ตัวหมู
ว้าโอ้โห
มันก็จะกลายเป็นบล็อก emerald มหาศาล
ตายแล้ว
อ๋อ รวยรวยเขาบอกว่างานนี้ล่ำซ้ำ
โอ้โห
เป็นไงเป็นไงล่ำซ้ำเปล่า
อันนี้ก็เยอะเกิน
เอ้ย มันเป็น emerald ของจริงนะ ไม่ใช่ของปลอม ไม่ใช่ของเลียนแบบนะ
กำลังจะทักเลยว่าช็อกโกแลตหรอ
พอเราตอกมันก็ได้ emerald จริงๆนะซึ่งเอาไปซื้อขายจริงๆดูดิ
โอ้โห ชาวบ้านตาลุกวาวเลยบอกเลย
ได้มาแต่ละทีได้มาเป็นบล็อกเลยนะ ไม่ได้ได้เป็นเม็ดนะ ถือว่าคุ้มค่ามากเลย การที่เรามีคาถา emerald อะเนาะ เอาล่ะ เดี๋ยวเราไปที่ต่อไปกันดีกว่า เราต้องเปลี่ยนสิ่งปลูกสร้างกันต่อไปเนี่ย ให้เป็นของที่เราอยากจะใช้อีกนะ เดี๋ยวเรา craft ของเพิ่มอีกหน่อยละกัน เราต้องการเรือ เราจะเดินทางทางน้ำกันนะ เอาเลยพี่เคน ไปพร้อม challenge กันต่อดีกว่า ยังไม่จบแค่นี้นะ เพราะว่าเราจะไม่จบถ้าเราเนี่ยไม่ได้ไปสู้กับมังกร
ไปแล้วเข็มขัดดีๆนะน้องสาวมาแล้วยาฮ
นั่นแหละ ถึงแล้วถึงแล้ว
ู
ถึงยังถึงยัง
ยังยังบึดจำบึดจำบึดจำบึด
เดี๋ยวก่อน ใจล่มล่ม
เดี๋ยวถึงแล้วเพ่บอกเอง อุ้ยนั่นไงเห็นหลังคาเรือแล้ว
ตอนนี้เราต้องลอยคอกลางทะเลเนาะเพราะว่าเราจะไปหาเรือร้างกันนะ
นี่ไงลงเลยทอดสมอได้
ฮะเจอแล้วลงไปเลยเปล่ายิงตุ้มเลยนะแล้วก็เอาปืนไปยิงที่เรือนะคะมันก็จะเปลี่ยนสิ่งปลูกสร้างของเรือเนี่ยให้กลายเป็นอาวุธให้เราต่อค่ะ
ได้มา
เฮ้ยเป็นปืนใหญ่
โอ้โหใหญ่จริงๆโอ้โหเบลเลอร์
ให้มันเหมือนปืนใหญ่ของเรือโจรสลัดเลยดูดิ
นี่ไปถอดมาจากเรือเขาก็ไม่บอก
<laughs> แต่ว่าฉบับพกพานะลองยิงดิเฮ้ยมันยิงแรงกันเนี่ยพี่เคนพื้นพังเลยอ่ะ
เฮ้ยมันย้อยมันย้อย
อ๋อมันย้อยก็มันเป็นปืนใหญ่นี่นะเฮ้ยแต่ก็เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
ต้องสูงหน่อยสูงหน่อย อ้าวเฮ้ยโอ้โหบึ้มเลย
เฮ้ยมันโดนกันเองพี่เคนเฮ้ยอย่ายิงอัดกันเองนะ
โอ้ยเล็งยากจุงเบย
นิดนึงนิดนึงเอ้ยแต่ว่าของเขามีให้ใช้ก็ใช้ไปเถอะนะ
ต้องยิงแบบวิถีโค้ง
<laughs> เพราะว่ามันเปลี่ยนสิ่งปลูกสร้างให้เป็นของใช่ไหมมันก็จะประมาณนี้นี่แหละอย่างเช่นถ้าพวกเรือเนี่ยมันก็จะเปลี่ยนเป็นอาวุธของพวกโจรสลัดใช่ไหมมันก็จะเป็นพวกปืนใหญ่ไง
บึดจำบึดจำบึดจำบึดถึงแล้วอี
แล้วตอนนี้เราก็มาที่โซนทะเลทรายเนาะเรามาที่พีระมิดทะเลทรายกันนะ
โค ม หน้าขมำเลย มาทำไมที่เนี่ย
เอามายิงไง
จะมา ที เอ็น ที เหรอ
มายิงเปลี่ยนเป็นสิ่งปลูกสร้างไง
ฮะที่นี่ก็ได้เหรอ
ที่นี่ก็ได้เนี่ย
ไหนลองดูดี
เดี๋ยวเขายิงให้ดูเนี่ยยิงอัดพื้นเลยนะเดี๋ยวได้ไม่ได้ไม่ได้มันต้องเข้าไปข้างในพี่เคนเขาบอกว่าต้องเป็นพีระมิดทะเลทรายเท่านั้นนะ
อ่ะไม่เห็นได้เลย กระสุนด้านเปล่า
นี่ไงยิงละเอ้ยได้รีโมทมา
โอ้ว้าว
เป็นรีโมทระเบิดเนาะโอ้โหพี่เคน damage มันแรงกันนะ
โอ้สุดยอดเลยแล้วทำไงอ่ะ
ก็กด shift อะตรงตำแหน่งที่เราต้องการจะบึ้มมันอะ
แล้วไงต่อ
แล้วก็เดินไปห่างๆเลยนะไกลๆแล้วก็กดคลิกขวามันก็จะบึ้ม
ว้า โอ้โหมันคือกับระเบิดนี่เองเหรอ
ใช่ใช่แต่ว่าเป็นรุ่นรีโมทนะ
ไหนลองดูดีลองมั่งลองมั่งเอาตรงนี้นะ
ระวังนะหอยห่างๆด้วยนะ
อาจจะฮึบ แล้วก็กดใช่ไหมกดเลยนะกดนะว้าวโอ้โห บึ้มเลยโอ้โหไม่น่ารอด
<laughs> ต้องระวังนิดนึง
ไม่เหมาะกับพี่เคนอีกแล้ว
เหมาะกับพี่เคนมากเลย
โอ้ใช้บ่อยๆนี่ลงๆแน่นอน
เพราะว่าพี่เคนชอบ ที เอ็น ที ใช่เปล่า
ตัวเย่
โอเคแล้วก็มาที่ป่า jungle กันต่อนะคะที่ป่า
โอ้โห
jungle เนี่ยเราจะต้องหาพีระมิด jungle ค่ะซึ่งมันเนี่ยอยู่แถวๆตรงนี้แหละเราเจอแล้วแหละเราเดินอยู่นานอยู่นะ
แล้วอ้อมพาพี่เคนมาหลงป่าทำไมตั้งไกลเนี่ย
อ้าวก็เขาบอกให้ตามหาสิ่งปลูกสร้างอ่ะ
อันเนี้ยเหรอ
อืมระเบิดทางเข้าเลยป่ะหาทางเข้าไม่เจออ่ะ
เอาเฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นก่อนพี่เคนอยู่ข้างบนนี่ว้าว
แล้วก็เดี๋ยวเอาปืนยิงอัดเลยเนาะยิงเลยนะพี่เคนปุ้มเอ้ย
ได้อะไรมา
ได้ jungle core มาพี่เคน
ฮะได้ใบไม้มาเหรอ
อืมแต่ว่าเขาบอกมันพิเศษตรงที่ว่าถ้าเราคลิกขวาที่พื้นเนี่ยมันก็จะกลายเป็นพื้นพุ่มไม้อ่ะ
อุ้ยนี่ไง
แล้วก็ไต่เป็นบันไดขึ้นไปเรื่อยๆได้เลยอ่ะเป็นทางเดินอ่ะ
มันคือพรมวิเศษนี่เอง
นี่ไงเป็นทางเดินลอยฟ้าให้เราอ่ะเป็นสะพานให้เราเลยนะ
ไปกันเลยยาฮู
เนี่ยดูดิเอ้ยเราเดินผ่านได้สบายสบายเลยอะ
คนเขียน Data Pack คันนี้เขาชอบทำสะพานแบบนี้จังเลยนะมีครบทุกอันเลย
<laughs> มีเกือบครบทุกพื้นแล้วนะตอนเนี้ย
ใบไม้ยังมีอ่ะ
อันนี้ก็แบบว่าจะไปไหนมาไหนเนี่ยก็ใช้เส้นทางนี้ได้เลยนะ
อันนี้เขาเรียกพื้นเบาหวิว
ลอยเลยแหละจะเดินผ่านลาวาหรือว่าจะผ่านต้นไม้เนี่ยเราก็ใช้วิธีพื้นแบบนี้เดินก็ได้นะ และต่อไปสิ่งปลูกสร้างที่เราจะเจอต่อไปก็คือประตู Nether ร้างนี่เลยพี่เคนอันนี้แหละที่เราจะต้องยิงอัดมันเราจะต้องเปลี่ยนให้สิ่งปลูกสร้างอันเนี้ยเป็น item ของเรานะก่อนอื่นต้องนี่เลยใช้ปืนด้ามใหม่กันก่อนนะแล้วก็นี่นี่ทาทาตรงนี้นี่ยิงอัดเข้าไปเราก็จะได้นี่มาเลยปืน Nether
โอ้ว้าวอะเด็กไม่เห็นมันจะต่างจากเดิมเลยอ่ะ
ก็ถ้าโดนยิงจะติดพิษ Wither ไง
จริงนี่
แล้วถ้าเกิดแบบว่ายิงพื้นปกติเนี่ยหรือว่าต้นไม้เนี่ยมันจะเปลี่ยนเป็นต้นไม้ Nether แล้วก็เป็นพวกบล็อกดิน Nether เนาะ
เฮ้ยดูดิเหมือนปืนย้ำสีเลยดูดิ
คล้ายๆอย่างนั้นน่ะมาโดนเปล่าโดนยิงเปล่าติดพิษ Wither เลยนะ
โอ้ไม่เป็นไรเกรงใจ
<laughs> ปืนนี้มันก็โออยู่เนี่ยแต่ว่ามันสำหรับตัวที่มันแพ้พิษ Wither เท่านั้นนะ
โอ้โหน้องแกะกิ้งไปเลยทีเดียว
เอามันติดพิษตายไงไอ้รุนแรงเลยนะพี่เคนพิษ Wither
ไหนดูดิแรงจริงเหรอต้องลองนี้ต้องลอง
โอเคเดี๋ยวแป๊บนึงนะเขาต้องเตรียมของที่ไว้สำหรับจะไป Nether กันต่อเนาะเราต้องไป Nether ต่อนะคะมันจะมีสิ่งปลูกสร้างใน Nether เนี่ยที่มันจะเปลี่ยนเป็นของที่เราใช้งานได้นะเดี๋ยวกันนะตรงนี้มี obsidian อยู่พี่เคนต้องใช้ obsidian นี้แหละ
พอดีไหมลองนับดี
เพราะว่าเราหาลาวาไม่เจอนะ
น่าจะพออยู่นะ
ไม่รู้ว่าพอเปล่าแต่ที่แน่ตรงนี้มีฟินทำไฟแช็กได้เลยแหละเออพี่เคนมาเก็บเพชรให้ดีเดี๋ยวเราทำไฟแช็กก่อนได้ไฟแช็กมาละ
โอ้โหเดี๋ยวนี้ร่ำรวยถึงขนาดทิ้งเพชรเลยทีเดียวเชียว
<laughs> ไม่ใช่อย่างงั้นให้พี่เคนมาเก็บให้ไง เอาละนะจะต่อประตู Nether แล้วนะโอเคพี่เคนเสร็จแล้วปะ
ไปยาฮ
ไป Nether นี่วะ
ู
หวังว่าเราจะเจอปราสาท Nether นะเพราะว่าเราต้องการเบ็ดแท่งไฟเนาะแล้วก็เราต้องไปปราสาทพอสกินนะเป็นปราสาทของน้องหมูพิกกี้ด้วยนะว่าแต่ไปทางไหนดีอะ
หน้าดิหน้าหลังซ้ายขวา
นี่ไงพี่เคนเขารู้ว่าไปยังไงดีแบบฉบับเร่งด่วนอะ นี่เลยพี่เคนมาถึงแล้ว
โอ้โห ชีวิตดีดี
ปราสาท Nether มาแบบนี้เลยปูใบไม้มาเลย <laughs> แล้วก็เอาปืนอัดยิงเราจะได้ golden bomb มาเนาะหรือว่าระเบิดทองมานะคะ
ฮะ ระเบิดทองคำนี่มา
golden bomb เนี่ยก็คือแบบถ้าเราคลิกขวานะคะที่พวกม็อบเนี่ยมันก็จะตายนะคะแล้วก็ระเบิดของที่เป็นพวกเกี่ยวกับทองมาให้เราเนาะ
จริงนี่ลองดี
ลองดูดิปึ้ม
โอ้โหกระจุยเลย
เนี่ยดูดิ พอมันตายมันก็จะ drop ของที่เป็นเกี่ยวกับพวกทองทองมาให้เราอ่ะ
โอ้โหแรงเวอร์
เออคือดีเนาะดูดีมีตั้งหลายอย่างน่ะ
โอ้ยนี่ก็โหดเกินนะดูดิ
แต่ว่าพื้นพังอะนะเดี๋ยวต้องลองไปสู้กับมังกรดูนะว่าอาวุธไหนกับมังกรเนี่ยมันจะทนทานกว่ากันนะ
อือหือ อันนี้เขาเรียกว่าระเบิดรอบทิศทางเลยนะดูสิระเบิดเป็นหมู่คณะเลย
นี่ได้ของมาเป็นทองทองเลยนะดูดิ
โอ้โหกระจุยเลย
เพียบเลยอ่ะโอ้ยอย่างเยอะเลยดูดิ
ดูดิมีแต่ทองแอปเปิลทองยังมีอ่ะ
โอ้เยอะมากเลยพี่เคนอย่างเยอะเลย
เราไม่อดตายแล้วน้ำตาจะไหล
ใช่เราไม่อดตายแล้วเราไม่อดตายตั้งแต่แรกแล้ว
ว้าวสุดยอด
ไอ้ skeleton มาลองดูหน่อยดิเราต้องลองของหลายๆอย่างอยู่นะว่าของมันได้เหมือนกันหรือเปล่านะปึ้มอ๋อมันก็จะได้เป็นพวกทองนี่แหละ
แล้วก็นี่เลยที่ต่อไป
อันนี้นะคะที่ปราสาทเนเธอร์เนี่ยเราก็จะต้องใช้นี่เลยค่ะปืนยิงอัดนะคะเราจะได้ pickaxe ไฟมาค่ะซึ่งเจ้า pickaxe ไฟเนี่ยถ้ามาอยู่ในตัวเรานะคะเราก็จะมีบล็อกกันไฟนะคะและเวลาขุดบล็อกอะไรเนี่ยมันก็จะเป็นการขุดบล็อกสามคูณสามเนาะ
โอ้โหขนาดนั้นเลยเหรอ
และนอกจากนั้น pickaxe อันนี้มันเผาแร่ให้โดยอัตโนมัติเลยนะ
สุดยอดไม่ต้องมานั่งเผาเองด้วยอ่ะ
ไม่ต้องเอาแร่ไปเข้าเตาเผาแล้วแหละถ้าเราใช้อันนี้ขุดนะ
เฮ้ยได้ไงโจทย์เก่ามาหาทุกคลิปเลย
ทันไง มาแล้วเจ้าเบสแท่งไฟ
<laughs> คิดถึงกันไม่เอ่ย
โอ้ยพี่เคนระวังนะถึงแม้เราจะกันไฟอ่ะแต่ว่าตัวเรามันไม่ถึกนะ
ไม่เป็นไรนะแอปเปิลทองอย่างเยอะบอกเลย
เฮ้ยเก็บไว้สู้กับมังกรดิ
เฮ้ยไม่แน่อะไรจะชิวขนาดนี้
เดี๋ยวเราต้องเก็บเบสแท่งไฟสักประมาณสิบกว่าอันก็น่าจะพอแล้วเนาะ
ชิวกว่านี้ไม่มีอีกแล้วนะ
มีชิวกว่านี้มีแต่ว่าเคยเล่นไปแล้วอันนี้ยังไม่เคยเล่นอันนี้ก็หนักหนาอยู่นะกว่าจะเดินเจอสิ่งปลูกสร้างแต่ละที่เนี่ยก็นานโขอยู่นะเนี่ย
ไปปิกบ้านกันดีกว่า
โอเคเดี๋ยวเรากลับบ้านโลกปกติของเรากันนี่กันเนาะ
ดีจังเลยเนี่ยมีทางใบไม้นี่ไม่หลงเลย
อันนี้เสร็จแล้วแหละเดี๋ยวเราไป stronghold กันต่อดีกว่าเรายังเหลือสิ่งปลูกสร้างที่เป็น stronghold อยู่นะ
Ender Dragon พวกเรามาแล้ว ฮ่าฮ่า
ยังไม่ถึงเลย
แค่นี้เจ้า Ender Dragon ก็สะเทือนไปถึงหัวใจแล้ว
เฮ้ยเดี๋ยวเรามาลอง pickaxe กันดีกว่าว่ามันเผาแร่ได้จริงหรือเปล่าอย่างที่เขาบอกไว้นะไหนลองดิเฮ้ยอย่างเช่นลองขุด copper ดูดิเฮ้ยมันเผาให้เสร็จเลยพี่เคนดูดิ
โอ้โหดีจุง
เฮ้ยสะดวกสบายอย่างนี้มันก็เผาเหล็กให้เสร็จเลยอะดี
แต่มันเฉยๆเมื่อเทียบกับคาถา Emerald เนี่ย
เฮ้ยอะไรไม่มีสุดยอดไปกว่าคาถา emerald ล่ะว่ามันอย่างโกงอะคาถา emerald อะแล้วก็เดี๋ยวเราทำ blaze powder กันก่อนนะคะแล้วก็ทำดวงตา Ender กันค่ะเราทำ Eye of Ender ไว้ก่อนเนาะเพราะว่าเราจะไปตามหา stronghold กันแล้วล่ะเหลือสิ่งปลูกสร้างอันสุดท้ายล่ะแล้วก็จะไปสู้กับมังกรกันต่อนะคะ
ไปกันเลย
มาพี่เคนลองดูไปทางไหน
ทางนู้นเหรอ
อ๋อทางนี้
โอ้มีแต่น้ำอ่ะไปไงอ่ะ
อืมไปเถอะน่าไปได้เนี่ยเรามีพุ่มไม้ jungle อยู่แล้วอ่ะ
โอ้โหสุดยอดนี่มันพรมอลาดินชัดๆเลย
เราค่อยๆไปแล้วกันนะค่อยๆไปนะอย่าไปไวเกินเดี๋ยวมันตกลงไปนี่เดี๋ยวนะมันถึงไหนแล้วเนี่ย
เฮ้ยมันย้อนกลับเหรอ
อ้าว ทำไมมันย้อนกลับล่ะอืมมันย้อนกลับเหรอ
ตรงนี้ว่ะไหนลองนี้
เฮ้ยพี่เคนลงไปดูข้างล่างเปล่า
เฮ้ยมันลงไปข้างล่างแล้ว
อ๋อมันย้อนกลับลงไปข้างล่างนี่นาเฮ้ยมันต้องลงไปข้างล่างเดี๋ยวเขาลงไปดูข้างล่างดิโอเคมันตกลงตรงนี้แสดงว่าเราต้องขุดลงไปตรงนี้นะเอ้ยอันนี้ขุดเร็วพี่เคนตามมาเลยนะ
โอ้โหสุดยอด
เฮ้ยดูดิเฮ้ยขุดเร็วทันใจชะมัดเลยถึงแล้ว
ว้าวแป๊บเดียวเอง
เดี๋ยวต้องตามหา stronghold ให้เจอก่อนเนาะอ๋อเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะไปทางไหนล่ะทางนี้เปล่าแล้วก็มาถึง
<laughs> ชีวิตดีดี
item สิ่งปลูกสร้างกันต่อไปมันก็คือคล้ายๆกับปืนเลเซอร์ปะปืนเลเซอร์
โอ้โห
The End ปะ
อย่างเท่ดูสิแล้วข้างบนนี่มันอะไรกันแล้วเนี่ย
Void Buster
เหมือนหลุมดำอวกาศเลยอะทำอะไรได้อะ
เฮ้ยมันเปลี่ยน stronghold ให้กลายเป็นปืนเลเซอร์
เฮ้ยโอ้โห
ยิงออกมานี่เหมือนกาแล็กซี่เลยอะ
สุดยอดระเบิดบึ้มเลย
ให้มันเหมือนบล็อกกาแล็กซี่เลยนะ
เฮ้ยต้องไปลองหน่อยแล้ว
เหมือนหลุมดำเลยเนาะ
ไหนใครจะเป็นผู้โชคดีนะเฮ้ยนี่ไงเจอผู้โชคดีแล้วเอ้ยมันยิงเข้ามาแล้วอ้าวลุยเลย
เราไปยิงม็อบดีกว่า ไอ้แกนลิงนะเล็กไว้นะเอายิงเรา
จัดไป โอ้โหอัดหัวเลยทีเดียว
มันยิงอัดพื้นไม่โดน
อือหือแค่นั้นก็ตุยแล้วโอ้ยระเบิดด้วยเหรอ
อ๋อมันติดพิษ Wither ด้วยเหรอ
ว้าวอะไรจะโหดขนาดนั้น
อ๋อสรุปว่าปืนของ stronghold เนี่ยเด็ดสุดแล้วนะเนี่ย
โอ้ยพี่เคนว่านะเก็บไปเถอะเดี๋ยวตายกันนะ <laughs> เฮ้ยนี่ไงเจอแล้ว
เฮ้ยเจอแล้วเจอแล้ว นี่ไงนี่ไงเอ้ยนี่ไงสิ่งปลูกสร้างอันสุดท้ายของเราโอเคต่อไปก็ใส่ Eye of Ender ลงไปเนาะเพราะว่าได้เวลาแล้วแหละที่เราจะไปสู้กับมังกรกัน
ไปกันเลยยาฮู
ถ้าแบบว่าเล่น Survival Data Pack แบบเนี้ยถ้าไม่ไปสู้กับมังกรเนี่ยมันก็ดูเสียเที่ยวอะเนาะเพราะว่ามี item พิเศษอยู่แล้วนะมาเลยพี่เคนพอแล้วเปล่าขอไปก่อนแล้วนะพี่เคนโอ้ Enderman เพียบเลยโอ้เดี๋ยวเดี๋ยวปืนใหญ่เนี่ยมันสามารถทำลายเจ้าพวกเสาคริสตัลได้นะ
โอ้โหบินเลย
เอ้ยมันก็ drop ของทองเหมือนกันนะเนี่ยดูดิ
<laughs> สุดยอดไม่ต้องมานั่งฟันทีละตัวเลยนะเนี่ย
เก็บแอปเปิลกันดีกว่าเอ้ยเดี๋ยวเขาต้องยิงอัดเสากัน
อือหือสมแล้วที่เป็นปืนใหญ่
ไม่งั้นมังกรมันไปฮิวเลือดเพราะว่าอาวุธเราเนี่ยมันไม่ได้แรงขนาดนั้นนะคือมังกรเนี่ยสามารถจะขึ้นไปฮิวได้นะเพราะว่าอาวุธของเราเนี่ยมันมี cooldown ตลอดนะโอเคเดี๋ยวกันยิงทำลายให้หมดกันนะเรียบร้อยพี่เคนหมดเสาแล้วไหวเปล่า
โอ้โหลายละเรื่องปีโรล่องเลยพี่เคน
โอเคพี่เคนมาทางนี้แล้วพร้อมยัง
<laughs> มายังมายัง
มังกรจะลงมาแล้วนะลงมาแล้วลอยมาแล้ว
นั่นไงเลี้ยวมาแล้วเอานะบึ้มเลย
เอาเลยพี่เคน ไม่ ระเบิดทองเนี่ยล่ะ
โอ้โหดูดิมังกรยังสะดุ้งอ่ะ
เลือดยังลดไม่พอลดได้อีก
แล้วดูดิทุกครั้งที่บึ้มมันมัน drop ของมาด้วยอ่ะไม่ทันตายเลย
ใช่มัน drop ทองมาให้เราด้วยแหละ
ว้าวสุดยอด
มันบอกว่าอะไรกันเนี่ยจะพวกมนุษย์สองคนเนี่ยมากันอีกแล้วโอ้ดิมาคราวเนี้ยมังกรน่ะนอกจากจะให้เลเวลแล้วเนี่ยยังจะให้ของเราอีกดูดิ
เฮ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
โอ้ทองคำแท่งทั้งนั้นเลย
เล็งไว้เล็งไว้บึ้มเลยบึ้มเลย
ลงมาแล้วลงมาแล้วครึ่งหลอดแล้วครึ่งหลอดแล้ว
อีกนิดเดียว
อีกนิดเดียวบึ้มเอาจัดเข้าไป
โอ้โหดูดิของกระจายเลย
โอ้ร่วงเกาเลยอ่ะ
เอ้าไปซะแล้ว
เอ้ามันขึ้นไปอีกแล้วเหรอ
แล้วจริงลงมาเด้
ไม่เป็นไรเดี๋ยวมันก็ลงมาใหม่
นั่นไงมาแล้วมาแล้วเลี้ยวมาละเลี้ยวมาแล้ว
อีกนิดเดียวอีกนิดเดียวนั่นแหละนั่นแหละพี่เคนรอมันแป๊บหนึ่ง
ของกองเต็มข้างล่างเลย ไม่ <laughs> รู้จะหยิบไปไหนเลย
มาแล้วมาแล้วลงมาแล้วลงมาแล้วเฮ้ย
โอ้โห ทีเดียวรู้เรื่อง
เป็นไงเป็นไงใช้ได้เปล่าโอเคนะพี่เคน
ว้าว
โอเคมังกรตายแล้วเรียบร้อยแค่นี้ก็รูทเลเวล
อาวุธแต่ละอันเนี่ยยังโหดชีวิตดีดี
บอกแล้วเปลี่ยนสิ่งปลูกสร้างให้เป็นของไอเทมที่ใช้งานได้มันดีอย่างนี้นี่แหละ ก็โอเคค่ะวันนี้เราก็เอาชีวิตรอดด้วยสิ่งปลูกสร้างมาใช้งานไว้แค่นี้ก่อนนะ ถ้าชอบ Minecraft Datapacks แปลกๆแบบนี้แล้วก็อย่าลืมนะคะ ช่วยกดไลค์กดแชร์กด subscribe กระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจเพื่อเนี่ยเล่นเกม Minecraft ต่อไปนะ
แล้วอย่าลืมมาคอมเมนต์พูดคุยกันนะครับ
วันนี้ต้องไปก่อนแล้วจ้าบ๊ายบาย
บ๊ายบาย